ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาดูสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ ตรงนี้น้ำขึ้นมาแบบเต็มที่เลยพี่น้อง ตรงนี้เป็นถนนที่เดินลงไปท่าน้ำของวัดนะ ตอนนี้เดินไม่ได้แล้วนะคะ เพราะน้ำขึ้นมาเต็มหมดแล้ว ถนนที่ให้เดินชมรอบๆวัดแล้วนะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เด็กๆมาเล่นน้ำแถวนี้อยู่ ตอนนี้เด็กๆไปแล้ว ไหลแรงมากค่ะ น้ำเชี่ยวไหลลึก ดูค่ะ ตรงนู้นเป็นสะพานอะไรเฉลิมพระเกียรติ ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ที่เราจะไป หนทางที่จะไปไหนนนทบุรีเหรอ ไปบางกรวย ไปไม่กลับมาเลยบางกรวยเนี่ยค่ะ น้ำเป็นสีแดงขุ่นเลยนะคะ เป็นขึ้น นี่จะขึ้นมาอีกมั้งเนี่ย นี่ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะคะ จังหวัดนนทบุรี ดูน้ำ ตรงเนี้ยมันเป็นถนนนะ เคยเป็นถนนเดินเลียบ ตอนนี้เดินไม่ได้ค่ะ น้ำเต็มไปหมดเลย โอ้ย อันนี้อะไรอะ ลอยมาปลิง ได้ไหมเนี่ย ผักตบก็ลอยมาเต็มเลย โอ้ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้วันหยุดนะคะ วันเสาร์ ตรงท่าน้ำนี้เย็นเงียบสงบมากเลยพี่น้อง ดูสิคะ สวยไหมคะ ดูน้ำ น้ำขึ้นเต็มพิกัดนี้จะขึ้นมาอีกนะคะ เขาปล่อยเขื่อนเพราะว่าเขื่อนรับน้ำไม่ได้ เขื่อนห้าเขื่อนของเรา น้ำเกินหนึ่ง รับน้ำได้เต็ม 100% ตอนนี้มัน 110% เขาก็เลยต้องปล่อยออกมาให้เหลือ 100% นะคะ นี่ค่ะ ตรงนั้นเรือขนสินค้า เรือโยงก็เทียบรอสินค้าอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบเนี่ย ตรงนี้ทางวัดก็จะกั้นกระสอบทรายไว้ น้ำจะขึ้นไปอีก มากไปกว่านี้เขาก็กั้นไว้อยู่นะคะ แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่วัดค่ะ อุทยานเฉลิมพระเกียรติจะอยู่ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรติเหมือนกัน เนี่ย บัวอะไรลอยเข้ามาในนี้ได้ด้วยอะ โอ้ย น้ำเป็นสีแดง ได้กลิ่นของน้ำเลยอะ กลิ่นคาวน้ำอะ ที่เขาไหลมาใช่ไหม ไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่า พ่อดูให้หน่อย อยากจะให้เห็นของจริงว่ามันสวยมากอะ น้ำเป็นสีแดงขุ่นคลัก ปลาก็จะฮุบเป็นพักๆ ดู คลื่นมาค่ะ คลื่นซัด เสียงดังเลย คลื่นซัดตรงกระสอบทราย อุ้ย บัวลอยก็จะลอยมานะคะ นี่เราอยู่ตรงสะพาน ขอโทษนะ สวนเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนนทบุรี มาชมน้ำกัน เฮ้ย ว่านั่นงูปะ นั่นน่ะ
ใช่
มีงูด้วยไหลมา ชูคอด้วย ยังไม่ตายนะ งูกินปลามั้งใช่ไหม นั่นน่ะ ลอยอยู่อะ งู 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 พญานาค หรือจะเป็นพญานาคกันแน่ <laughs> อุ้ย น้ำไหลเชี่ยวมาก ไม่อยากจะคิด น่ากลัวเหลือเกิน ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเราหล่นลงไป โอ้ย ว่ายน้ำไม่เป็น จะไม่ยอมไปใกล้ตรงนู้นหรอก แค่อยู่ริมๆ นี้ก็พอละ นี่เลยค่ะ ผักตบชวาลอยมาแล้ว ตรงนี้เคยเป็นถนนที่เขาให้เดิน อุ้ย มีปลาฮุบขึ้นมาด้วย ให้เดินน่ะ เดินไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องอยู่ชั้นในแบบนี้เลย ผักตบก็ลอยมาเป็นระยะระยะแหละ ทำไมไม่มีเรือเดินเลยเนาะ
วิ่ง เรือมันแรงไม่ไหว สู้แรงไม่ไหว
สู้แรงน้ำไม่ไหวเหรอ มันต้องวิ่งทวนน้ำไปใช่ปะ
ใช่
อันนี้ล่องไปนี่ไปอยุธยาเหรอ
ใช่
อ๋อ ถ้าไปทางฝั่งกรุงเทพก็ต้องย้อน อ๋อ น้ำมันไหลไปทาง
เรือโป๊ะ
อยุธยานี่ใช่ไหม
เรือบรรทุกไอ้นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ทุกของสู้
ใช่
น้ำแรง
เรือบรรทุกของก็ยังเทียบไว้เลย เขาบอกว่า
ไปกระแทกกันเนี่ย
สู้ไม่ไหวใช่ไหม เนี่ย อยู่ใต้ต้นดอก ว้าว สวย เอาวิวนี้สวย อันนี้คือดอกทองอุไร ย่า อากาศก็ดีอยู่
แก๊งนั้นไปไหนมา ไปแล้วแก๊งนั้น
นู่นไปเล่นตรงนู้นละ นั่นไงขึ้นละ คงจะหนาวแล้วล่ะ
เบื่อแล้วล่ะ
เมื่อกี้มีเด็กๆ เขาเล่นอยู่ตรงนี้อยู่ เขาคงหนาวแล้ว เขาไปนู่นละ
ผมเช็ดพื้นให้
อ๋อ เด็ก
ขี้โคลนเต็มเลยอ่ะ ขี้โคลนติดเต็มก้นเลย เต็มก้นเลยอะ
ใช่ ตรงนี้อากาศดีดีอ่ะ แล้วก็ที่มีดอกแพงพวยด้วยนี่ นี่ น้ำนี่สามารถนี่ได้ แต่ว่าเอื้อมไม่ถึง แตะน้ำได้ น้ำน่าจะเย็นอยู่ แต่แดดก็ร้อนอยู่นะคะ อยู่ตรงนี้ร้อนอยู่ มีแดด มีแดดค่ะ ถึงจะมีแดดแต่ก็ยังเย็นอยู่นะ สวยมากอะมุมเนี้ย มุมนี้งามแต๊ๆ เจ้า ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คงแนงนายเมืองนนท์สินา วิมีผึ้งด้วย ไปไหนละ ผึ้งบินเข้าไปในช่อนี้ ออกมาละ โอ้สวยมากทองอุไร
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเด็กๆแก๊งเด็กๆเล่นน้ำ
แก๊งมาแล้วเด็กแก๊ง เขาลงแล้วนี่
อ๋อ ไอ้นี่มาไปเอาโฟมมา วิอย่าออกไปข้างนอกนะลูก
ไม่เขาวิ่งนี่
แบบลำยังเมาเลยแม่ง
ถึงเขาไปเล่นตรงนู้นไหลลงนี่ไงเขาฉลาด
นี่ค่ะ
อย่างไงเขาไม่ให้เล่น
ผึ้งเข้าไปในหลอด เข้าไปในหลอดทองอุไรอะหาน้ำหวาน นี่ตัวนี้เข้าไปในหลอดแล้ว หลอดเขายาวนะเขาเกสรอยู่ข้างในเขาต้องเข้าไปในนั้นน่ะ บินเข้าไปในนั้น บินเข้าไปในหลอดดอก
โอ้โหไปถึงนู่นเลยตีนสะพานเลยเนี่ย
ทองอุไรกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ
กำแพงไปถึงตีนสะพานเลยเนี่ย
แนวกำแพงยาวมาก น้ำน่ากลัวมากนู่นตรงนู้นอะเวลา คลื่นมา กระทบเพราะเราเดินไปตรงนู้นกันมันร่มตรงนี้มันร้อน เดินไปตรงนู้นกัน ตรงนี้ไม่มีร่มนะคะ คนสวยคนสวยร้อน นี่บรรยากาศ สวนสาธารณะสวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ มามุมนี้ดีกว่านี่ค่ะ ทางวัดทาง สวนเขาก็จะกั้นไว้ตรงเนี้ยแต่จะอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาขึ้นมากว่านี้มันก็เอาไม่อยู่นะคะ